สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ agg za ในวันนี้นะครับแอดมินมีเรื่องที่น่ายินดีในวงการเพลงไทยของเรามาบอกกันนะครับ นั่นก็คือเมื่อล่าสุดเนี่ยทาง Billboard Chart นะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงการจัดอันดับชาร์ตเพลงยอดนิยมทั่วโลกนะครับและเรื่องที่น่ายินดีนั่นก็คือมีเพลงไทยของเรานั้นติดอันดับ 100 อันดับแรกด้วยนะครับ นั่นก็คือเพลงทนของหนุ่มน้อยอายุเพียง 15 ปีแรปเปอร์ชาวไทยของเราน้องสไปซ์นั่นเองนะครับผมและถือว่าเป็นเพลงไทยเพลงแรกเลยนะครับที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ในการเข้ามามีชื่อติดอันดับชาร์ตของ Billboard ได้ โดยในวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับทาง Billboard เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าเพลงทนเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในอันดับที่ 89 ของชาร์ต Billboard โดยมียอดสตรีมสูงกว่า 20 ล้านครั้งนะครับตั้งแต่ปล่อยเพลงมา และในตอนที่แอดมินนั้นกำลังนั่งอัดคลิปอยู่นี้นะครับผมยอดวิวใน YouTube เนี่ยก็พุ่งไปถึง 90 ล้านแล้วนะครับในเวลาเพียงแค่ 3 สัปดาห์นะครับยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับผม เอาล่ะครับจากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเพลงไทยเพลงแรกเลยนะครับที่สามารถติดอันดับได้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวโลกที่ได้ฟังเพลงนี้กันดีกว่าครับว่าเขานั้นจะมีความคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของท่านแรกนะครับ ฉันรักเพลงนี้จากฟิลิปปินส์ ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันนั้นเคยได้ยินเพลงนี้มาแล้วหลายครั้งโดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ฉันเป็นคนอินโดที่มาที่นี่ก็เพราะว่า TikTok เพลงนี้มันเด็ดมากสาบานได้เลยถึงแม้ว่าฉันนั้นจะไม่รู้ความหมายก็ตาม เป็นเพลงที่ดีมากๆฉันละชอบจริงๆ ในที่สุดฉันก็หาเพลงนี้เจอจนได้เพราะว่าฉันนั้นติดมาจาก TikTok ฉันฟังมันมาเกือบจะ100 ครั้งแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามันดีมากๆผู้สนับสนุนจากฟิลิปปินส์ นี่มันคือเพลงไทยที่ดีที่สุดที่ฉันเคยฟังมาคำทักทายจากอินโดนีเซีย ว้าวฉันมาจากเวียดนามและเพลงนี้น่าทึ่งมาก เยี่ยมขอยกนิ้วให้เลย ว้าวเป็นเพลงที่ดีนะเพลงไทยที่ฉันชอบเมื่อครั้งแรกที่ได้ฟังแม้ว่าฉันนั้นจะไม่เข้าใจในภาษาก็ตาม เพลงนี้ค่อนข้างที่จะติดหูนะ ฉันไม่สามารถหยุดตัวเองจากการยิ้มได้ เพราะว่าพวกเขานั้นน่ารัก ฉันตามมาจาก TikTok มันเป็นเพลงไทยที่ยอดเยี่ยมมาก เพลงนี้ระบาดไปทั่ว TikTok แล้ว คอมเมนต์ต่อไปนี้เขามาเม้นเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยเป็นชื่อภาษาเวียดนามนะครับผม ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ Google Translate แปลมาหรือเปล่านะครับ โดยเขาเม้นเอาไว้ว่า ฉันเป็นคนเวียดนาม ฉันรักดนตรีไทย ฉันฟังเพลงไทยทุกวัน ฉันเป็นคนเดียวจากเนปาลหรือเปล่า ทน เพลงนี้เจ๋งมากๆ แม้ว่าฉันนั้นจะไม่รู้คำแปล แต่เพลงนี้มันเจ๋งมากๆ ฉันไม่เข้าใจเนื้อหาของเพลงนี้ แต่ฉันชอบมันมากๆ และฉันก็ชอบสไปรท์เพลงของพวกคุณนั้นมี sound ที่ดีมากๆ ฉันรักเพลงนี้มากๆ คำทักทายจากเกาหลีใต้ ฉันรักเพลงจากประเทศไทย ฉันชอบเพลงไทยเพลงนี้มากๆ แม้ว่าฉันนั้นจะเป็นคนกัมพูชา เจ๋งมากและเสียงก็เพราะดี แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยคอมเมนต์เอาไว้ว่า ว้าว นี่มันเด็กหนุ่มมากความสามารถนี่เอง ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของวงการเพลงไทยของเรานะครับผม ซึ่งหลายๆชาติเนี่ยก็เริ่มหันมานิยมฟังเพลงไทยของเรามากขึ้นนะครับผม ก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเพลงไทยอีกหลายๆเพลงนะครับ ที่สามารถเข้ามาติด Billboard Chart ได้นะครับผม เอาละครับ และถ้าเพื่อนๆนั้นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลากันไปก่อน และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ